ที่บริเวณสนามเสือป่าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์หลังเก่า นายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมธงฟ้า ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์ ที่จัดขึ้นเพื่อนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นกว่า 1,000 รายการ มาจำหน่ายในราคาประหยัด ลดสูงสุดถึง 60% โดยมีสินค้าหลักเช่น ไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ข้าวหอมมะลิ รวมทั้งมีผู้ประกอบการจากจังหวัดนครสวรรค์ ในพื้นที่ร่วมจำหน่ายสินค้ามากกว่า 50 ร้านค้า อาทิ สินค้าชุมชน สินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป สินค้าโอท็อป สินค้าไอจี อาหารและสินค้าเด่นของจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วม เพื่อช่วยบรรเทาค่าครองชีพและเพิ่มโอกาสให้ประชาชน เข้าถึงสินค้าคุณภาพในราคายุติธรรม ภายในงานมีผู้ผลิตผู้ประกอบการ กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่ เข้าร่วมจำหน่ายสินค้าหลากหลาย อาทิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ซอสปรุงรส น้ำยาซักผ้า เครื่องครัว เครื่องแต่งกาย และอุปกรณ์ช่าง รวมถึงสินค้าชุมชนในราคาที่เข้าถึงได้ โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-24 กันยายน ในโซนที่ 1 สินค้าไฮไลท์จำนวน 4 รายการ ได้แก่ไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ข้าวสารหอมมะลิ จากสมาคมผู้ค้าปลีกค้าส่ง และซัพพลายเออร์ในพื้นที่ โซนที่ 2 กิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้ Thai Fruit Festival 2025 ได้แก่ลองกอง เชื่อมโยงจากเกษตรกรผู้ปลูกจังหวัดอุตรดิตถ์ โซนที่ 3 สินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าชุมชน จำนวน 10 หมวด กว่า 1,000 รายการ อาทิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ซอสปรุงรส น้ำยาซักผ้า ของใช้ประจำวัน เครื่องแต่งกาย เครื่องครัว อุปกรณ์ช่าง สินค้าชุมชน จากผู้ผลิต ผู้ประกอบการรายกลางและรายย่อย วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการจังหวัดนครสวรรค์และใกล้เคียงที่ร่วมรายการ